JBL Endurance Peak 2 หูฟัง True Wireless ที่สายออกกำลังกายไม่ควรพลาดครับ รุ่นนี้ดีไซน์ใหม่สวยงามมากขึ้น มาพร้อมคุณภาพเสียงระดับ JBL จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้ 425 AUDIO จะมาเล่าให้ฟังกันครับ สำหรับเคสของหูฟังตัวนี้ออกแบบมาได้ดีกว่ารุ่นเดิมครับ มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ทำให้พกพาได้สะดวกครับ ตัวเคสมีแถบไฟ LED แจ้งสถานะแบตเตอรี่ครับ ดีไซน์ของตัวหูฟังเป็นแบบสปอร์ต ออกแบบมาเพื่อการออกกำลังกายโดยเฉพาะ โดยจะมีที่เกี่ยวหู หรือที่เราเรียกว่า ear hook ให้สวมใส่ได้อย่างกระชับแน่น ไม่หลุดออกจากหูเวลาเราออกกำลังกาย ที่ตัว ear hook จะมีความพิเศษข้อหนึ่งที่ทาง JBL ได้เติมเข้ามาครับ ชื่อว่าเทคโนโลยี Power Hook ทำให้เราเปิดหรือปิดหูฟังได้อย่างสะดวกสบาย โดยมีเซ็นเซอร์แม่เหล็กอัจฉริยะ เพียงดึงก้านออกก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทันทีครับ ตัวหูฟังมาพร้อมมาตรฐานการกันน้ำระดับ IPX7 ซึ่งถือว่าสูงสุดของแบรนด์ JBL ทำให้หูฟังตัวนี้กันเหงื่อกันน้ำได้ดี และพอร่วมกับดีไซน์ที่เป็นแบบ Ear Hook ทำให้เป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับสายออกกำลังกายแบบจริงจัง ตั้งแต่การวิ่ง เซิร์ฟบอร์ด เล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีม กิจกรรม outdoor ได้แบบสบายๆ ไม่ต้องห่วงตัวหูฟังเลยครับ ซึ่งมีข้อสังเกตหนึ่งครับสำหรับหูฟังตัวนี้จะมีตัว Ear Hook ที่ทำให้แน่น แต่ส่วนของตัว body ของหูฟังที่จะเข้าไปในหูของเรา ดีไซน์ของมันจะทำให้เข้าไปในรูหูของเราไม่ลึกครับ จะไม่ได้เป็นแบบแน่นกระชับ แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องหูฟังหลุด เพราะว่ามันมี Ear Hook ครับ ในกล่องจะมีจุกหูฟังแถมมาให้ถึง 3 ขนาด ให้เราสามารถเลือกใช้ขนาดที่เหมาะสมกับหูของเราได้ครับ หูฟัง JBL Endurance Peak 2 จะมาพร้อมกับ Bluetooth 5.0 ทำให้เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว และมีความเสถียรมากขึ้นครับ การใช้งานหูฟังจะเป็นแบบ Touch Control ซึ่งออกแบบมาได้ครอบคลุม ทำให้เราสามารถควบคุมได้ทุกอย่างผ่านหูฟังได้เลยครับ โดยการควบคุมที่หูซ้ายนะครับ ถ้าแตะ 1 ครั้งจะเป็นการเลื่อนไปเพลงถัดไป ถ้าแตะ 2 ครั้งจะเป็นการย้อนเพลงกลับ หรือปฏิเสธสายครับสำหรับหูฟังด้านขวา การแตะ 1 ครั้งจะเป็นการเล่นเพลงหรือหยุดเพลงครับ และการแตะ 2 ครั้งจะเป็นการเรียก Siri หรือ Google Assistant หรือ Bixby และถ้ากดค้าง 2 วินาทีจะเป็นการเปิดปิดไมค์ครับ การเพิ่มลดเสียงสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการสไลด์ขึ้นลงครับ หูฟังรุ่นนี้สามารถใช้งานแบบโมโน ควบคุมเสียงหรือการโทรบนหูฟังเพียงข้างเดียวได้อีกด้วยครับ ซึ่งกรณีที่เราใช้แบบโมโน ฟังก์ชันการกดก็จะเปลี่ยนไปครับ ในส่วนระยะเวลาการใช้งาน สามารถฟังเพลงได้นานถึง 6 ชั่วโมง และชาร์จกับตัวเคสได้อีก 24 ชั่วโมงครับ
เอาละครับมาถึงแนวเสียงของตัว JBL Endurance Peak 2 นะครับก็ย่านเสียงเบสของเขาเนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเรียกแรง Energy ในการออกกำลังกายนะครับก็ย่านเสียงเบสเขาเนี่ยสามารถให้แรงปะทะที่หนักแน่นนะครับมี Impact ที่ใหญ่นะครับตอบสนองกับชิ้นดนตรีอย่างพวกกีตาร์เบสหรือว่าพวกเสียงของกระเดื่องกลองนะครับที่หนักแน่นนะครับก็ในสำหรับเพลงป๊อปหรือเพลง mainstream ทั่วไปเนี่ยผมถือว่า ตัวหูฟังเนี่ยสามารถใช้ฟังเพลงแนวนั้นได้เพราะมากๆนะครับแต่สำหรับแนวพวกป๊อปร็อกหนักๆเนี่ยบางเพลงเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีความที่แน่นเกินไปหรือบวมไปนิดนึงนะครับและสำหรับย่านเสียงกลางนะครับหรือเสียงนักร้องนะครับตัวหูฟังเนี่ยสามารถให้เสียงของนักร้องไม่ว่าจะเป็นแนวแบบอะคูสติกแจ๊สหรือว่า mainstream ป๊อปร็อกเนี่ยผมว่าถือว่าฟังได้ละเอียดนะครับฟังได้ชัดอยู่ระดับแนวหน้าของเครื่องดนตรีนะครับก็สามารถจับต้องคำร้องได้ง่ายๆและนอกจากเสียงของนักร้องที่สามารถจับต้องได้ง่ายนะครับผมถือว่าเจ้า Endurance Peak 2 เนี่ยสามารถให้ชิ้นดนตรีอย่างเสียงของกีตาร์อะคูสติกเสียงเปียโนในย่านเสียงกลางเนี่ยออกมาได้ชัดถ้าในเพลงที่มีการ pan วางชิ้นดนตรีไว้แนวซ้ายหรือแนวขวาเนี่ยสามารถจับต้องได้ชัดเจนนะครับและสำหรับย่านเสียงแหลมของหูฟังนะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ให้มาได้เฉียบคมนะครับตัวหูฟังสามารถให้เสียงที่เป็นประกายได้พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับระยิบระยับเหมือนพวกหูฟังแบบแนว B&O หรืออะไรที่ราคาสูงๆนะครับแต่ว่าการตอบสนองของชิ้นดนตรีอย่างเสียงกีตาร์ที่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าที่ติดเสียงเอฟเฟกต์เสียงแตกอะไรเงี้ยนะครับก็จะออกมาในโทนที่ชัดเจนช่วยให้เราจับต้องรายละเอียดในเสียงดนตรีได้ง่ายนะครับและสำหรับเสียงฉาบแฉหรือเครื่องทองเหลืองในเพลงป๊อปร็อกนะครับถ้าหากใครที่ชอบฟังเพลงแนวป๊อปร็อกเนี่ยผมถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าหูฟังออกกำลังกาย JBL Endurance Peak 2 ตัวนี้นะครับถ้าถามผมว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับใครผมก็ขอสรุปเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหูฟังไว้สำหรับออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งกลางแจ้งหรือออกกำลังกายฟิตเนสหรือออกกำลังกายแบบหนักๆผาดโผนที่ต้องการหูฟังที่เกาะหูใส่กระชับเนี่ยผมถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ย มี3สีให้เลือกด้วยกันก็คือสีดำสีน้ำเงินสีส้มนะครับโดยจำหน่ายที่ราคา 4,990 บาทนะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจหูฟัง JBL Endurance Peak 2 นะครับก็ขอเชิญได้เลยครับที่ www.425degree.com รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ